คนไทยไม่ปลื้มสองนักท่องเที่ยวสำเร็จความใคร่กลางงานสงกรานต์
เออ
อืมอันนี้น่าจะฉันอ่าน
นี่ นี่เอาคุณอ่านได้คุณอ่านได้คุณพศ
ไหนอะเอาพี่พลเล่าดิเรื่องอะไรมันเป็นยังไง
เอาคุณเชิญ
ฉันชอบ
อย่าเบอร์ได้ไหมผมว่าหน้าหน้าใครพจน์อานนท์นะ
อันนั้นอันนั้นเขาบอกเลยสถานที่เกิดอยู่แถวห้วยขวาง
เออ ไปทำอะไรอ่ะเขาเกิดอะไรกัน
ก็แบบว่าเกิดอีกหนึ่งเรื่องที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสวิจารณ์หนักมากคือนักท่องเที่ยวสองคน
อืม
เกิดสปาร์คสปาร์ต้ากันกลางงาน
ฟันดาบกันเหรอ
ฟันดาบสปันสปาร์ต้ากันงานกลางสงกรานต์ก็เลยพากันมาหาอะไรกินแถวๆเอ่อตามซุ้มนี่
เออ เออ เขาบอกกินบวบอะไรจริงไหม
กินบวบหาบวบกินกัน
ไม่เราก็คนถ่ายเขาก็รู้ปะเนี่ยเขารู้เรื่องไหมเนี่ย
อืม
คนไทยไหมล่ะหรือไม่ใช่
ไม่ใช่คนไทยเขาเขาบอกชาวต่าง
คนไทยไหม
โอ
อ๋อคนจี้นเหรอ
ชาติ เว้ยมากันเยอะ
ย
เกาหลีเหรอเหรอ
เกาหลีหรือไม่อย่าไปบอกประเทศเขาจะประเทศอะไรเขาก็มีอารมณ์ทางเพศเหมือนกัน
ชา อาชาติอาชาติ
อืม
แล้วเพศอ่ะชายชายไหม
ชายชายเขาบอกสำเร็จความใคร่ด้วยปากแต่แต่เขาไม่ได้บอกนะว่าเสร็จหรือเปล่าแต่มันเป็นเป็นไปอยู่ตรงเต็นท์กลางงานไง
เฮ้ย อ่า เขาเขาบอกถกกางเกงมาเหมือนโคกะโหลกเลยจริงไหม
เออ
ใช่ไหม
โคกระโหลกตั้งแต่เที่ยงวันเนี่ย
ท้อว่า
หัวใจเขาบอกงานนี้มีคนแอบถ่ายคลิปไว้ได้
เออ
เออ
อีคนถ่ายคลิปนี่แหละไม่รู้จักอาย
เออ
เฮ้ยแต่มันเหมือนแต่พี่พศแต่มันเหมือนอยู่หลังเวทีนะมันต้องเป็น
เขาจะมีความสุขกัน
มันเต็นท์ป่ะพี่มัน
ทีมงาน
ไม่ใช่
เต็นท์ป่ะ
หรือป่ะ
มันเป็นเต็นท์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 เบียร์สีเหลืองอ่ะนี่แหละ
อ๋อเหรอเหรอ
อ่า
เป็นเต็นท์แล้วก็
เหรอ โอ้ย
ที่เขาบอกห้วยขวางนะแถวห้วยขวาง
โอ้นี่แสดงว่ามีคนหนึ่งยืนอีกคนหนึ่งย่อเข่าถูกไหม
เออ
ย่อเข่าเขาทำอะไรพี่สันนี่
เออ อะโคกะโหลกเขาก็ต้องย่อนะนิกยืนแต่ยืนไม่ได้นะ
แหมทำเป็นไม่เคยเห็นเนี่ย
เออ
อืม
เออ
แล้วคุณพศย่อไหมคุณพศ
แล้วได้ คุกเข่าเลย
เออ
อ่ะเขาบอกว่าถกกางเกงลงมานิดหน่อยนะฮะส่วนนักท่องเที่ยวอีกคนก็ก้มลงไปตรงของลับและทำภารกิจฮะโอ้โห
อ่า อืม
ทำไมทีมงานมึงเขียนละเอียดกว่านี้ล่ะไม่พูดแล้วว่าพงกกี่รอบ
เออ
พงกหัวกี่รอบอะไรอย่างนี้ล่ะ
ไม่เขาอาจจะดูคลิปเต็มไง
สักพักเจ้าหน้าที่ก็ต้องเดินไปห้าม
อ่า
เออ
เจ้าหน้าที่สวยเลยไปขัดขวางความสุขเขา
อุ้ยแต่มันหนักนะนี่มัน
เรื่องนี้คนไทยหลายคนไม่ปลื้มเพราะมองว่าทำให้ประเทศไทยดูเสียภาพลักษณ์สงกรานต์เป็นประเพณีดีงามสนุกสนานแต่มากินบวบกันกลางงานแบบนี้มันไม่ได้
จริง เออ
อืม
ใช่แบบว่าเราก็ต้องห้ามเพราะว่า
โจ่งแจ้งไปเนาะอันเนี้ย
พวกพวกที่แบบเป็นเป็น
ใช่ไหมล่ะ
แอล จี บี ที คิว อะไรเนี่ย แอล จีบี
อืม
โจ่งแจ้งไปอ่ะ
ทีคิวอะไรอย่างเงี้ยเราก็
เออ
โจ่งแจ้งไป
ต้องระวังตัวด้วย
แล้วแล้วคุณพศเคยแล้วคุณพศ
ระวัง
ระวังตัวตุ้ยเหรอ
มึงเป็นอะไรเนี่ย
วัน
ลิ้นลิ้นอ่อน
วัน วันนี้ปวดหัวมากเดี๋ยวเดี๋ยวคนนู้นลืมคำเดี๋ยวคนนี้ลืมพยางค์เดี๋ยวคนนี้ลืมอักษรงงไปหมดแล้ว
เห็นแล้วลิ้นอ่อน ไม่คุณพศคุณ คุณเนี่ยไม่คุณคุณพศอยากรู้แล้วคุณพศสมัยก่อนเที่ยวสงกรานต์บ่อยๆเนี่ยเคยไหม
ปวดหัว มีไหมเคยเจอไหม
เคยระหว่างไปเที่ยวไปเที่ยวแล้วมีอารมณ์แบบนี้ไหมอะ
ไม่มีแต่มันพาเข้าห้องน้ำมัน
เออมันไม่ได้มา
พี่พาเข้าห้องน้ำเหรอ
มิดชิดอ่ะ
โจ่งแจ้ง
พี่พาเข้าห้องน้ำเหรอ
เขาพาฉันไป
เหรอ
เออตอนนั้นฉันเด็กๆไง
เราสวยใช่ไหมเราสวยมากเลยอ่ะใช่
อุ้ย
สวย
ไหมตอนนั้นอ่ะ
จูบตั้งแต่ หน้าสตู <laughs> ยันห้องน้ำลากไปเลย
ลากไปเหรอ แล้วคุณพศคุณพศอันนี้ขอถามนิดนึงแล้วคุณคือคนย่อหรือคนยืน
คนยืน
คนคนยืนเหรอ
อ๋อคุณเป็นคนยืน
ฉันเป็นเกย์คิงนะ
เออ โอ้ย
อื
เหนื่อยนะเออ
ม เขาบอกว่าพิธีกรแสดงความคิดเห็นหน่อยไม่ต้องแสดงแล้ว
ไม่มีไม่มีไม่มี
อ่ะ
ไม่มีความเห็น
แสดงความคิดได้แต่ไม่เห็นนะคืนนั้นนะถ้าเห็นนี่จะห้าม
เออเรื่องนี้ไม่เห็นทรมานไม่เอา
ไม่ถ้าถ้าเห็นฉันจะขอเข้าไปดูด้วยนะ
เออ
เออ
ให้มันอายไงมันจะได้ไม่กล้าทำอะไรอีก
เออ เออ เออ
เออ
อ่ะก็ถ้าอยากมาเที่ยวเมืองไทยก็อย่าทำอะไรแบบนี้เพราะประเทศไทยเป็นเมืองพุทธ
ใช่แต่ถ้า
นะอย่าไปถือบวบนึกจะบวบตรงไหนก็บวบนึกจะบวบตรงไหน
ถูก
อ่า
ก็บวบกัน
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง